มี Toyota Revo นี่ครับผมตัวนี้ได้ตัวยกสูงเลยนะครับทั้งสองคันนะไม่ว่าจะเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับมีให้ลูกค้าเลือกกันก็พบนะครับผมตัวนี้ได้โฉมหมูป่าเลยนะลูกค้าบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับอย่างคันแรกนะครับผมทะเบียนอุบลนะลูกค้าสี่หก เจ็ดสองนะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาเลขไมล์นะครับผม สามหมื่น โลนะถือว่าคุ้มนะครับได้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวคันนี้นะถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมและคัน ทะเบียนกรุงเทพนะลูกค้าเก้าแปดหกห้านะครับคันนี้บอกเลยว่าได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับได้ปีสองพันยี่สิบจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะถือว่าคุ้มมากๆนะครับสภาพสวยทั้งคู่ลูกค้า ใครสนใจนะครับผมยกสูงแคปนะครับสามารถนะครับจัดได้เลยนะสองคันนี้คุ้มค่าทั้งคู่แน่นอนสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งรถกระบะมือสองเป็นครั้งแรก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยลูกค้าบอกเลยวันนี้นะครับเอามาให้ดูกันแบบคุ้มๆนะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับผม สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเกียร์ออโต้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มทั้งคู่แน่นอนนะครับเดี๋ยวพาดูตัวเกียร์ธรรมดาก่อนเลยนะครับคันนี้ถือว่าไมล์น้อยนะครับสภาพต้องบอกว่ากริบมากๆนะครับผมล้อหม่งล้อแม็กคมๆกระจังด้านหน้านี่คือใสมากๆเลย นี่กรอบโฟมใสกิ๊กนะครับกระจังด้านหน้านะครับเป็นตัวใหม่เรียบร้อยนะครับผมช่องลงช่องลม สวยๆเลยตาโลโก้ Toyota คมๆชัดๆนะครับคันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์สุดๆเลยกรอบโคมนะครับสายกิ๊กตะเข็บด้านข้างอ้าแตกไม่มีล้อหม่งล้อแม็กคมสวยนะครับ คันนี้ได้แม็กนะครับเป็นสีเทาลมดำนะ ตัวแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับผม ยางปีสองพันยี่สิบสามลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับผมตัวโช้คตามสีจากโรงงานไปครบๆนะครับซุ้มลงซุ้มล้อบอกเลยว่าใสกิ๊กนะครับผม สีเนี่ยมุมคมสันตัวรถบอกเลยว่างานดีตาโลโก้ Hilux ไปครบๆนะ กระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมตัวนี้สวยนะ ในส่วนของตัวที่จับนะครับเป็นโครเมียมเงาวิ้งเลยนะคันนี้ ฟิล์มติดแล้วนะครับรอบคันเลยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมตัวนี้ถือว่ามาครบมาสวยลูกค้า ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับตัวนี้ถือว่าไมล์น้อยเลยนะครับ สามหมื่นแปดพัน โลนะครับผม โอ้โหนะถือว่าไมล์น้อยนะ สามหมื่นแปดพัน โลนะครับถือว่าคุ้มมากๆคอนโซลคอนโซลคมกริบนะครับหน้าจอมาพร้อม ทัชสกรีนได้แบบครบๆเลยนะครับผมโอ้โหนะสวยนะคันนี้นะครับได้หน้าจอเป็นตัวจอใหม่ของ Toyota เขาเลยนะ คอนโซลคอนโซลคมสวยนะครับสภาพอย่างดีตัวแอร์ช่ำๆแอร์เย็นๆลูกค้าหัวกงหัวเกียร์ใสๆนะ หก speed สวยๆ Eco Mode Power Mode มีไฟครบๆนะครับผม สองจุดสี่ Entry ลูกค้า ปีนะครับผมบอกเลยว่าปีดีเลยนะครับคันนี้นะปียี่สิบเอ็ดนะครับถือว่าคุ้มมากๆลูกค้าสภาพอย่างสวยเลยนะเอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับสามแสนอ่ะสามหมื่นแปดพันโลนะครับเลขไมล์นะถือว่าไมล์น้อยจัดๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะติดจากโรงงานไปครบๆนะครับผม แผงกระบะแคปทุกอย่างบอกเลยว่าใส่กิ๊กหัวนงหัวน็อตคมๆนะ ตัวเบาะแคปอย่างสวยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายังใหม่จัดๆนะครับลูกค้าเอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับผมสำหรับเจ้าแคปยกสูงคันนี้นะครับ สติกเกอร์ Prerunner มีไปครบๆนะครับ ไฟทงไฟท้ายรอยแตกรอยร้าวรอยหัก ไม่มีให้เห็นนะครับผมตาโลโก้ Hilux ตาโลโก้ Revo กันชนด้านหลังถือว่าสวยสดงดงามนะครับ ไฟท้ายเป็นดีไซน์แบบใหม่เรียบร้อยนะครับผมเหลี่ยมมุมคมสันตัวรถบอกเลยว่างานดีนะครับล้อหม่งล้อแม็กคมจัดๆเลย ตาโลโก้ Toyota ไปครบๆนะครับผมแม็กไลเนอร์นะครับอย่างสวยเลยลูกค้าหัวนงหัวน็อตคมๆไม่มีแกะ ไม่มีไขนะครับผมกระบะท้ายตะเข็บทุกอย่างต้องบอกว่าใหม่หมดจดนะครับ สภาพสวยนะครับ หัวน็อตในแต้มสีจากโรงงานไปครบๆนะ สภาพดีมากๆนะครับผมต้องบอกว่าคัดเกรด A ให้แล้วนะครับ ฟิล์มติดแล้วนะครับ รอบคันเลยลูกค้า สภาพสวยลูกค้า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะ อันนี้ต้องถือว่างานดีนะครับ ใครชอบเกียร์ธรรมดาอยู่แล้ว จัดคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าอย่างคุ้มลูกค้า สภาพดีแน่นอน คัดเกรด A มาให้แบบจริง ๆ นะครับ งานสวยนะครับผมห้องคงห้องเครื่องบอกเลยว่าใสกิ๊กนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะลูกค้า เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมนี่เลขไมล์สามหมื่นถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ ในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับผม ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะ แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าบอกเลยว่า ขับมันมากๆนะครับผมสำหรับใครชอบแบบออกตัวดีๆนะครับ Toyota Revo ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน แผ่นเพจนะครับระบุเลขเครื่องเลขถังปีผลิตแบบชัดเจนนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยลูกค้า สภาพยังสวยฝั่งกุ้งฝั่งแก้มสวยกริบนะครับ ตัวฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆ ไฟแน่นๆ ไฟเต็มๆ ลูกค้า คานด้านหน้า คานเบ้าไฟหน้า สวยกริบนะครับผม แอล อาร์ มาครบๆ หัวนุ้งหัวน็อตคมๆ ไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนนะครับ ตัว ห้องเครื่องนะครับผมหัวนุ้งหัวน็อตคมกริบนะไม่มีแกะเลยลูกค้า ในส่วนตัวหม้อลมเบรกสวยสดงดงาม เอ บี เอส นะครับใหม่กิ๊กเลยนะ สภาพอย่างดีนะครับ หัวน็อตนี่คมสันทุกอย่างใหม่หมดนะครับ พร้อมปั๊มตา Toyota ไปแบบครบๆนะครับผมตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ สติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบนะครับผมเมคองเมคอาร์ตต้องบอกว่าชัดเจนลูกค้าเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะครับสำหรับ สองจุดสี่ ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ต้องบอกว่าคุ้มอย่างแรงเลย จับด่วนๆนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเลขไมล์สามหมื่นโลนะ คันต่อไปนะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้ พลาดไม่ได้นะคันนี้พลาดไม่ได้นะครับผมสภาพสวยได้เกียร์ออโต้ราคาดีๆนะครับผมจัดกันด่วนๆนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมได้แคปยกสูงเกียร์ออโต้ตัว Entry ไปใช้งานกันได้เลยนะครับได้ปี สองพันยี่สิบ นะ สภาพสวยคัดเกรด A ให้กันแบบอีกหนึ่งคันนะคันนี้ไฟนุ่งไฟหน้ากรอบโคมสายกิ๊กนะครับกระจังด้านหน้าอย่างคมลูกค้าตาโลโก้ Toyota ต้องบอกว่าชัดๆนะครับผมแต่เข็บด้านข้างหน้าแตกไม่มีนะครับผมสภาพอย่างสวยล้อหมุงล้อแม็กคมกริบเลยสีเหลี่ยมมุมคมสันตัวรถบอกเลยว่างานดี ฟิล์มเฟิร์มนะครับติดเรียบร้อยนะครับรอบคันนะครับที่จับเป็นโครเมียมพร้อมกรอบรองมือจับให้กันไปแบบครบๆนะ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction หน้าจอนะครับมาพร้อมในส่วนของตัวเกียร์นะเป็นออโต้ด้วยนะครับผมตัวเบาะอย่างสวยเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะนี่ในส่วนของตัวที่เปิดแคปนี่เป็นไงหัวนงหัวน็อตคมๆนะไม่มีแกะเลยลูกค้าสำหรับใครชอบเกียร์ออโต้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆนะ ในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์ Prerunner นะครับมีไปครบๆไฟท้ายเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับผมกันชนด้านหลังหล่อมากๆนะครับเนี่ย เป็นไงสวยงามนะครับคันนี้ ไฟท้ายอย่างสวยเลยนะครับรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีชับฟงชับฟินไม่มีบิ่นนะ สภาพอย่างดีนะครับสติ๊กเกอร์ Prerunner มาครบๆทั้งสองฝั่งนะครับผมไฟเบรกดวงที่สามอย่างสวยนะครับที่จับโครเมียมนะครับผม ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะครับตาโลโก้ Toyota แท้ๆนะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่าเดิมมาจากโรงงานเลยนะหัวนุ้งหัวน็อตนี่คมกริบนะครับไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนนะครับผมตะเข็บด้านหลังทุกอย่างต้องบอกว่าใหม่หมดจดนะครับสภาพอย่างดีคัดให้แบบเกรด A นะครับผมคันนี้สวยมากๆนะ นี่ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะอมฟ้าอย่างกริบเลยลูกค้าเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะครับสำหรับคันนี้ ใครชอบใครสนใจนะครับรีบจับรีบจองด่วนๆนะครับผมบอกเลยว่าช้านี่อดแน่นอนนะสำหรับคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับตัวนี้ได้ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost เหมือนกันนะครับแต่ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะบอกเลยว่าอย่างคุ้มลูกค้าห้องเครื่องห้องเครื่องอย่างสวยนะครับสภาพเดิมๆนะครับผมคันนี้ใสกิ๊กทุกจุดนะหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมฝั่งกงฝั่งแก้มรอจะจัดลูกค้าหัวกะโหลกรอยเคาะรอยบุบไม่มีนะครับตัวฟูกด้านหลังเครื่องต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบนะครับคันนี้สติ๊กเกอร์มอกติดไฟครบๆนะครับแผ่นเพจระบุเลขเครื่องเลขถังปีผลิตแบบชัดเจนนะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆไฟเหลือๆนะครับคันนี้คานด้านหน้าคานเบ้าไฟหน้าใส่กิ๊กลูกค้า แอล อาร์ มาครบๆนะครับผมเดิมแท้โรงงานทั้งหมดนะหมดหมดทุกอย่างอย่างสวยเลยแบตเตอรี่นะครับยังใหม่อยู่เลยเนาะ นี่ห้องเครื่องสวยกริบเลยนะหัวนงหัวน็อตคมๆนี่เป็นไงสวยงามนะอุยปง เอ บี เอส นะครับผมใส่กิ๊กหมดเลยหัวน็อตนี่ อย่างสวยลูกค้าพร้อมปั๊มตา Toyota ไปครบๆนะครับผมฟูกด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับหรือฉนวนกันความร้อนนั่นเองนะมันเหมือนทุกอย่างมีไปครบนะครับสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานเมคอัพทุกอย่างบอกเลยว่าอย่างชัดลูกค้าสภาพดีทั้งคู่นะครับใครสนใจนะครับรีบโทรด่วนๆนะครับผมที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับหรือ add ไลน์เบอร์หลังได้เลยนะครับที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้นะใครอยากมาดูรถจริงมาติมาติงรถด้วยตัวเองก่อนได้นะครับที่ เส อ่าที่เส้นสี่แยกมีนบุรีนะสี่แยกมีนบุรีเลยนะครับบริษัททออโต้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มครบทุกรุ่นทุกคันแน่นอนสำหรับคลิปนี้หลังขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่แน่นอนนะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ